สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับครูต้นนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องคำพ้องเสียงครับ ก่อนอื่นนะครับ ครูต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาเรื่องคำพ้องนั้นมีด้วยกันสามประเภทด้วยกันนั่นก็คือคำพ้องรูป คำพ้องเสียง และคำพ้องความหมาย ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำพ้องเสียงครับ ครูขออธิบายให้นักเรียนเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงก่อนนะครับ เป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบ คำพ้องรูปนั้นเขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันนะครับ ให้เปรียบเทียบการเขียนเหมือนกันนั้นก็เหมือนกับเด็กที่เป็นฝาแฝดกันครับ ซึ่งมีหน้าตาเหมือนกันเลย แต่อ่านไม่เหมือนกันนั่นก็คืออาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปคำพ้องเสียงนั้นเขียนไม่เหมือนกันแต่อ่านเหมือนกัน ก็เหมือนกับคนสองคนที่หน้าตาไม่เหมือนกันแต่ชื่อเดียวกันครับ นั่นก็คือการออกคำพ้องเสียงนั่นเองครับผม คำพ้องเสียง คำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันและมีความหมายไม่เหมือนกันให้นักเรียนทำความเข้าใจว่าคำพ้องเสียงนั้นมีเพียงแค่การอ่านอย่างเดียวที่ออกเสียงเหมือนกันนอกนั้นไม่เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของคำพ้องเสียงที่ครูได้ยกมาให้เราได้ศึกษากันนะครับ คำแรกนะครับคำว่าการนะครับคำอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยคือการแต่การคำแรกที่สะกดด้วยรอเรือนั้นแปลว่ากิจธุระหรืองานเช่นการงานนะครับส่วนคำว่าการอีกคำหนึ่งนั้นที่สะกดด้วยลอลิงแปลว่าเวลาครับ คำต่อไปคำว่ากรรมนะครับ กรรมคำแรกคือกอไก่สระอำความหมายก็คือเป็นการเอานิ้วมือทั้งห้านะครับโอบรอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือการเอามือเรามากำสิ่งของนั่นเองแต่คำต่อไปที่เป็นกอไก่รอหันและสะกดด้วยตัวมอม้า คำนี้คำว่ากรรมคือการกระทำครับแปลว่าการกระทำที่ส่งผลร้ายมายังปัจจุบันหรือในอนาคตครับ คำว่ากำนัน กำนันคำแรกกอำกำนออะนอนันนั้น แปลว่าตำแหน่งผู้ปกครองลูกบ้านก็คือในชุมชนของเราจะมีตำแหน่งกำนันอยู่หนึ่งท่านนั่นเองส่วนคำว่ากำนันกอำกำนอไม้หันอากาศลอลิงนะครับแปลว่าของที่ให้ด้วยความนับถือคือสิ่งของที่ให้เป็นของกำนันครับ เก้า คำแรก กอาวกาวไม้โทเก้า คำนี้แปลว่าการเดินย่างเท้าไปข้างหน้าครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการเดินก้าวไปข้างหน้า ส่วนกเอาเกาไม้โทเก้าที่เป็นจำนวนตัวเลขนะครับ ก็คือเลขเก้านั่นเอง กัน คำแรกกอไม้หันอากาศนอหนู กัน กันคือการกีดขวางไม่ให้เข้ามาหรือออกไปนะครับ เป็นกริยาการออกไปกัน ส่วนคำต่อไปคำว่ากอรอหันสะกดด้วยนอเนน แปลว่าหูครับ หูหรือใบหู คำนี้เป็นคำราชาศัพท์ครับ คำว่ากดนะครับ คำแรกกอดอกดที่สะกดด้วยตัวดอเด็กนะครับ แปลว่าบังคับลงไม่ให้เผยอขึ้น ข่มหรือใช้กำลังดันให้ลง อันนี้เป็นคำกริยาครับ การแสดงท่าทางกดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนคำต่อไปกอดอกดที่เป็นตัวดอชฎาเป็นตัวสะกดนะครับ แปลว่าข้อกำหนดหรือข้อปฏิบัติที่บังคับให้ต้องมีการปฏิบัติตาม นั่นก็คือกฎหมายกฎจราจรสิ่งเหล่านี้นั่นเองครับ คำว่าเขี้ยวนะครับ คำแรกขอเอียวอเขียวไม่โทเขี้ยวนะครับ ที่อักษรนำเป็นตัวขอไข่ คำนี้คือฟันซี่ที่แหลมคมของคนหรือสัตว์บางชนิดครับ ส่วนตัวต่อไปคำว่าเคี่ยวที่เป็นคอควายสระเอียวอแหวนไม้เอกเคี่ยว คำนี้แปลว่าต้มนานๆเพื่อให้งวดให้ข้นหรือให้เปื่อยนะครับ คัน คออะนอคัน คำนี้คืออาการที่ทำให้รู้สึกอยากเกา ส่วนคำต่อไป คอควายรอหันพอสำเภาการัน คันคำนี้แปลว่าท้อง หรือผู้หญิงที่มีลูกอยู่ในท้องก็คือการตั้งครรภ์นั่นเองครับ ฆ่า คำแรกนะครับ คอระฆังสระอาไม้เอก ฆ่า แปลว่าทำให้ตายหรือทำลายชีวิต ส่วนคำต่อไป ขอไข่สระอาไม้โท ฆ่า แปลว่าบ่าวไพร่หรือคนรับใช้หรือที่เราเรียกกันว่าขี้ข้า ประมาณนี้นะครับ คำว่าโจทย์นะครับ คำแรก จอโอทอโจทย์กอไก่การัน คำนี้แปลว่าผู้กล่าวหา หรือบุคคลผู้ยื่นฟ้องคดีต่อศาล ส่วนคำต่อไป จอโอทอโจทย์ยอยักษ์การัน แปลว่าคำถามในวิชาคณิตศาสตร์ ที่ตั้งให้คิดคำตอบนะครับ สองคำนี้ต่างกันแค่ตรงตัวการันนะครับ ให้นักเรียนจำให้ดีๆ คำว่า ชน ชนคำนี้ที่สะกดด้วยตัวนอหนูนะครับ แปลว่ากระทบหรือปะทะกันโดยแรง เช่นรถชนนะครับ ส่วนคำต่อไปคำว่าชนที่สะกดด้วยลอลิง แปลว่าน้ำ สายน้ำนะครับ คำว่า ทุก ทุกคำแรกทออุกอทุก แปลว่าทั้งหมด เช่น พวกเราทุกคน ส่วนคำต่อไปคำว่าทุกข์ แต่เพิ่มขอไข่การันเข้ามานั้น แปลว่าสภาพความยากลำบาก หรือที่เรารู้จักกันในคำว่าความทุกข์นะครับ บาท คำว่าบาทคำแรก บออาดอบาท ที่สะกดด้วยดอเด็ก แปลว่าทำให้เกิดแผลฉีกขาด เช่น มีดบาดนะครับ ส่วนคำต่อไป บออาตรบาตร คำนี้เป็นภาชนะรับอาหารของพระภิกษุสามเณรนะครับ มาตรนะครับ คำแรก มอาตรมาตร คำนี้แปลว่า เครื่องสำหรับการวัด เช่น มาตรวัดความเร็วของรถยนต์ มาตรวัดส่วนสูงนะครับ ส่วนคำต่อไป มม้าสระอาสอศาลานะครับ มาตรคำนี้แปลว่า ทองครับ รถนะครับ รอโอดอรถคำแรกที่สะกดด้วยดอเด็ก แปลว่า เท ราด ฉีด โปรย หรือสาดน้ำลงไปยังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น การรดน้ำนะครับ คำนี้เป็นคำกริยา ส่วนคำต่อไปคำว่ารถที่สะกดด้วยถอถุง เป็นยานพาหนะนะครับ ที่ขับเคลื่อนด้วยล้อใช้เครื่องยนต์ หรือไม่ใช้ก็ได้ พาน พานคำแรกนะครับ พออานอพานที่สะกดด้วยนอหนู แปลว่าภาชนะที่มีเชิงประเภทหนึ่ง คำนี้เป็นคำนามครับ ส่วนพาลที่สะกดด้วยลอลิง แปลว่าคนชั่วคนเกเร หรือที่เราเรียกกันว่าคนพาลนั่นเองครับ พุทธนะครับ คำแรก พออุดอพุทธที่สะกดด้วยดอเด็กนะครับ เป็นชื่อไม้พุ่มหรือไม้ต้นนะครับ หลายหลายชนิดในสกุลกาเดเนียนะครับ เป็นชื่อเรียกดอกไม้ที่เราเรียกกันว่าดอกพุธที่มีลักษณะสีขาวและมีกลิ่นหอมนั่นเองครับ ส่วนคำต่อไป พอพานสระอุทอทหารและทอธงนะครับ คำนี้แปลว่าท่านผู้ตรัสรู้แล้ว ใช้เฉพาะพระพุทธเจ้านะครับ หรือศาสนาที่เรารู้จักกันนั่นเองคือศาสนาพุทธครับ สรรนะครับ คำแรกสอเสือรอหันนะครับ แปลว่าคัดหรือเลือก หรือการเลือกสรรนั่นเอง ส่วนคำต่อไปสอเสือรอหันแต่เพิ่มเข้ามาคือมีคอควายการัน คำนี้แปลว่าสร้างขึ้นหรือทำให้เกิดขึ้น จะใช้ในคำว่าสร้างสรรค์นั่นเองครับ เช่น การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะครับ สัตว์นะครับคำนี้นักเรียนสังเกตดีๆตรงตัวการันนะครับ การันสองคำนี้จะไม่เหมือนกันสัตว์คำแรกมีตัววอแหวนการันแปลว่าสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกเคลื่อนไหวย้ายที่ไปได้เองนะครับคือสัตว์ที่มีชีวิตที่เรารู้จักต่อไปสัตว์ที่มียอยักษ์การันคำนี้แปลว่าซื่อสัตย์ความจริงไม่เท็จคำมั่นสัญญานะครับ ซ่อมนะครับคำแรกสอเสือสระอมอม้าไม้โทซ่อมคำนี้คือเครื่องใช้จิ้มอาหารกินใช้คู่กับช้อนนะครับเป็นคำนามส่วนคำต่อไปซอโซ่สระอมอม้าไม้เอกซ่อมแปลว่าทำให้สิ่งที่เสียหรือชำรุดนะครับให้กลับใช้การได้นะครับเช่นซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมปั๊มน้ำนะครับ ต่อไปนะครับครูจะยกตัวอย่างประโยคที่มีคำพ้องเสียงอยู่ให้นักเรียนได้ลองศึกษานะครับ ประโยคแรกนะครับคุณปู่พาคุณย่าเดินเล่นที่สนามหญ้า มีคำพ้องเสียงคือคำว่าย่านะครับย่าคำแรกยอยักษ์สระอาไม้เอกย่า หมายถึงแม่ของพ่อ ส่วนคำที่สองนะครับย่าคำนี้หอหีบยอหญิงสระอาไม้โทย่า หมายถึง ชื่อเรียกไม้ล้มลุกเช่นหญ้าแพรกนะครับสองคำนี้ ไม่เหมือนกันนะครับเขียนไม่เหมือนกันและความหมายไม่เหมือนกันเพียงแค่อ่านว่าหญ้าเหมือนกันเท่านั้นเอง ประโยคต่อไปนะครับสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์นะสัตว์คำแรกที่มีวอแหวนการันหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกเคลื่อนที่ได้เองในที่นี้ก็หมายถึงสุนัขนะครับส่วนคำว่าสัตว์คำที่สองคำนี้ที่มียอยักษ์การันหมายถึงซื่อสัตย์ความจริงไม่เท็จคำมั่นสัญญาที่บ่งบอกว่าสุนัขตัวนี้มีความซื่อสัตย์นั่นเองครับ ประโยคนี้ครับพระสงฆ์สวดมนต์ที่วัดเป็นกิจวัตรประจำวัน มีคำว่าวัดสองคำนะครับคำพ้องเสียงวัดคำแรกครับวอแหวนไม้หันอากาศสะกดด้วยดอเด็กหมายถึงสถานที่ทางศาสนาครับ ส่วนคำต่อไปคำว่าวัดวอแหวนไม้หันอากาศตอเต่ารอเรือ วัดคำนี้หมายถึงกิจที่พึงกระทำเป็นประจำสม่ำเสมอครับ ฉันมีความสุขที่ได้ทานมะม่วงสุกนะครับคำพ้องเสียงคือคำว่าสุกนะครับสุกคำแรกที่สะกดด้วยขอไข่นั้นหมายถึงความสบายกายสบายใจ ส่วนคำว่าสุกอีกคำหนึ่งนั้นที่สะกดด้วยกอไก่หมายถึง เปลี่ยนสภาพจากที่ยังดิบเป็นสุกนั่นเองครับ ประโยคนี้นะครับ ฉันไม่ได้ทำไฟไหม้ห้องครัว คำว่าไหม้คำแรกนะครับ มอม้าสระไอไม้เอกไหม้ หมายถึงการที่ต้องการสื่อความหมายเชิงปฏิเสธครับ ส่วนคำว่าไหม้คำที่สองนั้น หอหีบมอม้าสระไอไม่โทไหม้ หมายถึง ลุก เผา ติดไฟ ใช้กับไฟหรือความร้อนนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับตัวอย่างคำพ้องเสียงและตัวอย่างประโยคในการนำคำพ้องเสียงมาใช้นะครับ ให้นักเรียนได้ลองศึกษากันนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปเราอาจจะเรียนรู้ในเรื่องของคำพ้องรูปและคำพ้องความหมายเป็นลำดับถัดไปนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็เรียนรู้อย่างสนุกครับ สวัสดีครับ